โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้เล่ร่อนไปทั่วโดยการเข้าไปสู่การเป็นเพื่อนของมายาลาวัน ได้กลับมาไม่บริสุทธิ์ เดี๋ยวนี้ลูกก็จะต้องกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่ง คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ อะไรที่ลูกแต่ละคนนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจอยู่ในตัวลูกเอง และอะไรที่พ่อนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจในตัวลูกๆ คำตอบลูกๆนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจในอะไรที่พวกเขาเคยเป็น พวกเขานั้นเคยเป็นลูกของใคร พวกเขาได้รับมรดกของเขาจากพ่อเช่นนั้น ที่พวกเขานั้นลืมพ่อเช่นนั้นไป ลาวันได้มาและนำหมอกเช่นนั้นที่ลูกนั้นจะลืมผู้สร้างและสิ่งสร้างของท่าน พ่อนั้นได้รับความอัศจรรย์ใจว่าลูกคนเดียวกันผู้ที่ท่านทำให้สูงส่ง และผู้ที่ท่านให้โชคอาณาจักรกับพวกเขาเริ่มที่จะประณามท่าน พวกเขาสูญเสียทุกสิ่งโดยการเข้าไปสู่การเป็นเพื่อนของลาวัน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะไปสู่วัดของชีว่าจงเอากิเลสทั้งหมดออกไป ให้ขจัดหรือเอาหัวใจของลูกออกไปจากโรงโสเภณีนี้ก้าวห่างออกมาจากการเป็นเพื่อนของสูตร จุดที่สองให้เข้าใจว่าอะไรก็ตามที่ผ่านไปแล้วอยู่ในละคร และอย่าได้คิดถึงมัน อย่าได้มาเป็นผู้ที่อวดดี อย่าได้รู้สึกหมดหวัง เมื่อลูกนั้นถูกแก้ไข พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นเติมเต็มไปด้วยสมบัติของความสุข แล้วจงมาเป็นดวงวิญญาณบุญ โดยการบริจาคความสุขให้กับดวงญาณที่ไม่มีความสุข ในเวลานี้โลกมีความทุกข์ในทุกชั่วขณะ ในขณะที่ลูกๆนั้นมีความสุขในทุกชั่วขณะ ดังนั้นการให้ความสุขนี้กับดวงญาณที่ไม่มีความสุข คือบุญอันใหญ่ยิ่งที่สุดทั้งหมด ผู้คนในโลกใช้เวลาและเงินมากมายในการพยายามที่จะอยู่อย่างมีความสุข ในขณะที่ลูกๆนั้นได้รับสมบัติของความสุขอันไม่เสื่อมสลายนี้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวนี้เพียงแต่แบ่งปัน อะไรที่ลูกได้รับกับคนอื่นๆอยู่เรื่อยๆ การแบ่งปันก็หมายถึงการเพิ่ม ให้ใครก็ตามที่มาสู่การติดต่ออยู่กับลูกได้รับประสบการณ์ว่าลูกนั้นได้รับการบรรลุผลที่สูงส่งบางอย่าง ซึ่งลูกนั้นมีความสุข คติพจน์ในวันนี้ ดวงญาณที่มีประสบการณ์จะไม่สามารถถูกหลอกลวงในสิ่งใดๆ ดวงญาณเช่นนั้นจะได้รับชัยชนะอยู่เสมอ อัจฉะ โอมชานติ